ช่วงนี้เขามีการประชุมกันอยู่ ก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ของทางจีนนะฮะพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะฮะเรื่องของคณะกรรมการกลางของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยน่าสนใจครับคุณอดุลเพราะว่า
อาครับ
ก่อนนี้ เรื่องของอุตสาหกรรมดั้งเดิมเนี่ยยกระดับเนี่ย
ยกระดับ
จีนเขามีการปรับนะว่า
อืม
เราคงจำได้นะโรงงานปิโตรเคมี
ครับ
ที่ผ่านมาเยอะมาก
ใช่ครับ
supply นี่เกิดขึ้นมาเยอะมากในจีนนะครับแต่หลังๆเนี่ยพอเกิดมามากปุ๊บมันก็เลย demand มันไม่ขึ้นตาม
อืม
มันก็เลยต้องมีการปรับกลยุทธ์นะครับว่าเอ๊ะมันจะต้องลดในแง่ของ supply ลงก็คือปิโตรเคมีอะไรต่างๆพวกนี้ลง
อืม
แล้วก็เพิ่มในแง่ของศักยภาพของ โรงงานปิโตรเคมีเนี่ยเอาน้อยแต่มีประสิทธิภาพ
อือฮึ
ไม่ต้องเยอะเหมือนอดีตเพราะอดีตเนี่ยเขาเน้นเยอะพอเน้นเยอะคุณภาพมันก็ในแง่ของ
อืม
quality เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มากนักแต่เนี่ย
ครับ
ลดลงแต่เน้น
อืม
quality
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ การสร้างอุตสาหกรรมแห่งอนาคตอันนี้ก็หนีไม่พ้นฮะหุ้น
อืม
tech ต่างๆเทคโนโลยีต่างๆที่จะนำเข้ามาอันนี้ก็เป็น2ส่วนก็คืออุตสาหกรรมดั้งเดิมปิโตรเคมีอะไรต่างๆพวกนี้
อืมครับ
ก็ปรับเปลี่ยน
อืม
ในแง่ของสมัยมากขึ้นแล้วก็ อุตสาหกรรมสมัยใหม่อย่างพวกอิเล็กทรอนิกส์ AI ต่างๆก็ต้องมาด้วย
ก็มาใช่
นวัตกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นแน่นอนนะฮะการปรับของจีนในครั้งนี้แน่นอนมันก็จะมีกลุ่มที่บริษัทที่อยู่ในตลาดทรัพย์
ครับ
ที่มันยึดโยงกับธีมของ China Play
อืม
เพราะนี้น่าสนใจฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวหัวไม้เลยนะฮะในหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจในวันนี้นะครับว่าด้วยเรื่องของจีนนะครับซึ่งระหว่างช่วงนี้ครับคุณออสครับเพราะว่าวันที่20
อืม อืม
21 22เนี่ยนะฮะ
ครับ
2-3 วันเนี่ยนะฮะก็จะมีการประชุมนะเขาเรียกว่าการประชุม ใหญ่นะฮะคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีน
อืม
สมัยที่ 4นะครับก็เกิดขึ้นวันตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็วันนี้แล้วก็นู่นฮะจะไปจบวันที่23 ตุลาคมก็คือวันมะรืนนี้นะครับแต่ไฮไลท์ที่น่าสนใจนะครับวัตถุประสงค์ในแง่ของการประชุมในครั้งนี้ครับก็จะมีการพิจารณาเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ครับผม
ฉบับที่ 15 อันนี้เขาก็จะใช้ตั้งแต่ปี
อืม
2569 ถึงปี 2573 นะครับซึ่งก็แน่นอนฮะส่วนหนึ่งก็ ของนโยบายการประชุมในครั้งนี้นั่นก็คือกระทรวงการคลังฮะที่เราจับตาอยู่
ครับ
ล่าสุดนะฮะมีรายงานว่ากระทรวงการคลังของจีนเนี่ย จะประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม
อืม
นะฮะวงเงินนะครับคิดเป็นเงินหยวนนะครับก็ประมาณ 500,000 ล้านหยวน
อืม
คิดเป็นเงินบาทไทยก็ตกประมาณสัก 2.5 ล้านล้านบาทไทย
โอ้เยอะนะพี่เล็กนะ
เยอะนะครับ
ครับ
มากกว่า GDP เราอีกนะ
เยอะ ใช่ <chuckles> ใช่ไหม
2.5 ล้านล้านมากกว่านะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับว่าการออกมาตัวนี้ก็เพื่อบรรเทาการตึงตัวของการเงินเศรษฐกิจการเงินของรัฐบาลท้องถิ่นและก็เร่งในการสร้างลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในช่วงไตรมาส
ร้าน อืม
4 ของปีนี้เป็นต้นไป โดยจะเน้นออกพันธบัตรท้องถิ่นเพิ่มเติม เพื่อนำเงินไปชำระหนี้สะสมของรัฐบาลท้องถิ่น และเพิ่มการใช้จ่ายการลงทุนในมณฑลหลักๆต่างๆ ก็ถือว่าเป็นการเสริมสภาพคล่องในภาครัฐระดับล่าง และก็ภาคการก่อสร้าง ขณะเดียวกันก็มีเป้าหมายชัดเจนนะครับในแง่ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่ พร้อมกับเดินหน้า มาตรการยกระดับอุตสาหกรรมดั้งเดิม ส่งเสริมภาคส่วนที่กำลังเติบโต และวาง กลยุทธ์โครงสร้างอุตสาหกรรม ในอนาคตอย่างครบวงจร และก็วางโครงสร้างอุตสาหกรรมแห่งอนาคตอย่างมีกลยุทธ์ อันนี้ก็คือสาระหลักที่จะมีการช่วงนี้เขามีการประชุมกันอยู่
ครับ
ก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ของทางจีนนะพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะฮะเรื่องของคณะกรรมการกลางของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยน่าสนใจครับคุณอดุลเพราะว่า
อ่าครับ
ก่อนนี้ เรื่องของอุตสาหกรรมดั้งเดิมเนี่ยยกระดับเนี่ย
ยกระดับ
จีนเขามีการปรับนะว่า
อืม
เราคงจำได้นะโรงงานปิโตรเคมี
ครับ
ที่ผ่านมาเยอะมาก
ใช่
supply นี่เกิดขึ้นมาเยอะมากในจีนนะครับแต่หลังๆเนี่ยพอเกิดมามากปุ๊บมันก็เลย demand มันไม่ขึ้นตาม
อืม
มันก็เลยต้องมีการปรับกลยุทธ์นะครับว่าเอ๊ะมันจะต้องลดในแง่ของ supply ลงก็คือปิโตรเคมีอะไรต่างๆพวกนี้ลง
อืม
แล้วก็เพิ่มในแง่ของศักยภาพของ โรงงานปิโตรเคมีเนี่ยเอาน้อยแต่มีประสิทธิภาพ
อืม
ไม่ต้องเยอะเหมือนอดีตเพราะอดีตเนี่ยเขาเน้นเยอะพอเน้นเยอะคุณภาพมันก็ในแง่ของ
อืม
quality เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มากนักแต่เนี่ย
ครับ
ลดลงแต่เน้น
อืม
quality
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ การสร้างอุตสาหกรรมแห่งอนาคตอันนี้ก็หนีไม่พ้นฮะหุ้น
อืม
tech ต่างๆเทคโนโลยีต่างๆที่นำเข้ามาอันนี้ก็เป็น2ส่วนก็คืออุตสาหกรรมดั้งเดิมปิโตรเคมีอะไรต่างๆพวกนี้
อืมครับ
ก็ปรับเปลี่ยน
อืม
ในแง่ของสมัยมากขึ้นแล้วก็ อุตสาหกรรมสมัยใหม่อย่างพวกอิเล็กทรอนิกส์ AI ต่างๆก็ต้องมาด้วย
ก็มาใช่
นวัตกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นแน่นอนนะฮะการปรับของจีนในครั้งนี้แน่นอนมันก็จะมีกลุ่มที่บริษัทที่อยู่ในตลาดทรัพย์
ครับ
ที่มันยึดโยงกับธีมของ China Pay
อืม
เพราะนี้น่าสนใจฮะการประชุมในกำลังเกิดขึ้นในครั้งนี้แล้วก็ประเมินตัวเลขออกมา
อืม
2.5 ล้านล้านบาทบ้านเราเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยในเชิงของการวิเคราะห์เป็นไงครับคุณอดุล
ครับด้วยเงินที่จีนอัดฉีด
ครับ
ใหญ่ 2.5 ล้านล้านบาทนะครับพี่เล็กครับก็ทางโบรกเกอร์เขาก็มีการประเมินไว้ครับอย่างเช่นบลหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
ครับ อือฮึ
ประเมินไว้ว่านักลงทุนกำลังจับตาการประชุมใหญ่ดังกล่าวครับโดยคาดว่าจะมีการประกาศแผนกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมครับซึ่งจะส่งผลเชิงบวกต่อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจภายในประเทศของจีนนั่นเองนะครับ
อือฮึ ครับ
ทั้งนี้รัฐบาลจีนจะยังเดินหน้าอนุมัติโครงการออกพันธบัตร ปี 2569 ครับล่วงหน้ารวม 60% ของวงเงิน
ครับ อือฮึ
ของปี 2568 นะครับเพื่อให้สามารถนำมาใช้จ่ายได้ตั้งแต่ไตรมาส
ครับ
1 ปี 2569 นะครับผม
ครับ
โดยทางบล.กรุงศรีครับจึงมองว่ามาตรการนี้จะส่งผลเชิงบวกต่อหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมีนะครับผมแล้วก็เคมีภัณฑ์โดยเฉพาะปตท. GC แล้วก็ VGI ครับซึ่งจะได้รับอานิสงส์จากความต้องการใช้วัตถุดิบในภาคการผลิตและก็การก่อสร้างของจีนที่มีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่อง ในช่วงปลายปีนี้นั่นเองนะครับ
ครับ
อีกบล.นะครับผมบล.หลักทรัพย์ บัวหลวงนะครับผมเขาก็มีการประเมินว่าหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมี
อือฮึ
และวัตถุก่อสร้างครับ
ครับ
ที่จะได้รับอานิสงส์เช่น SCC ปตท. GC VGI นะครับผม
IVL
อ๋อโทษทีครับ IVL นะครับผม
IV ครับ
แล้วก็ คือมีแนวโน้มว่าจะ rebound แรงในระยะสั้นนะครับผมจากการเก็งกำไรผลดีจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะครับผม
อือฮึ
ขณะเดียวกันครับกลุ่มเทคโนโลยีและก็อิเล็กทรอนิกส์นะครับผมที่มีบทบาทสำคัญในห่วงโซ่อุปทานตามแผนการพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงของจีนในอีก 5 ปีข้างหน้า
ครับ
จะได้รับ แรงหนุนชัดเจน
ครับ
ในกลุ่ม เดลต้า
อือฮึ
เคลคอม
ครับ
KCE แล้วก็ฮาน่านะครับผม
อือฮึ
รวมถึงกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมอย่างเช่นวาแล้วก็วาอัพครับที่จะได้รับประโยชน์จากการขยาย ฐานผลิตของบริษัทเทคโนโลยีต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนในภาคเอเชียหรือว่าประเทศไทยนั่นเองครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่ามันยึดโยงกันนะอย่างที่ภาพใหญ่ก็คือว่า
ครับ
จีนเขาจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่นะเม็ดเงินในเบื้องต้นนะประมาณสัก
อืม
2.5 ล้านล้านอันนี้ตามการประมาณการนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็มันก็ยึดโยงมาถึงว่าอ้าวถ้าเขากระตุ้นปุ๊บแน่นอนอย่างปิโตรเคมีอย่างเงี้ย
อืม
ก็ที่ผ่านมาฮะมันเกิดภาวะ oversupply
อืม
supply มันเกิน demand นะฮะแต่การลด
ใช่
supply ลงที่ประกาศก่อนหน้านี้ของจีนเนี่ยมันก็จะทำให้แน่นอน demand เนี่ยอาจจะเรียกว่าอาจจะยังไม่เพิ่มนะแต่ supply มันลดลง
อือฮึ ครับ
ราคา spread มันจะดีขึ้นนะอันนี้ก็จะส่วนหนึ่งแล้วก็ในส่วนที่เป็น
จะเป็นนี่
อุตสาหกรรมสมัยใหม่อย่างพวกอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้พอมีการประกาศเพิ่มขึ้นเนี้ยแน่นอนหุ้นที่มัน
อืม
อิงกับตรงนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นในมุมมองของนักวิเคราะห์กับการประชุมเขาเรียกคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีน
ครับ อืม
สมัยที่ 4 ที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่น่าติดตามดูนะครับเพราะว่าแน่นอนแล้วมันยึดโยงนะ
อืม
สำหรับหุ้นหลายๆหุ้นนะครับ